คือเกษียณอายุนะคะ อย่างเช่นของข้าราชการน่ะเขาก็จะได้ บำนาญใช่ไหมคะ แต่สำหรับพี่แหม่มเนี่ยคือจะได้บำเหน็จ พอเรารับมาปุ๊บเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่มีการลงทุนหรือเราไม่มีอาชีพอะไรเนี่ย เราจะไม่ได้รับรายเดือนอีกต่อไปนะคะค่ะซึ่งเจ้าจะหมดไป
ก็อาจจะหมดไปได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ตั้งแต่ทำธุรกิจมานะคะค่ะ เห็นโมเดลของแผนธุรกิจแล้ว มองได้เลยค่ะว่า เฮ้ยมันเป็นสินค้าที่ซื้อขายในชีวิตประจำวัน แล้วก็ เราสามารถเปิดร้านได้ เราสามารถเอาไปขายได้ เราสามารถชวนคนมาช็อปได้ ก็เลยตัดสินใจสมัครนะตัดสินใจสมัคร แล้วก็ลุยข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้คิดนะคะ ค่ะ แผนธุรกิจนี้สั้นง่ายสบายรวยและยั่งยืนค่ะพี่แหม่มยืนยันเลย
ปรบมือหน่อยค่ะ
ชื่อศิริลักษณ์เพื่อนฝูงนะคะ ตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการกองสนับสนุนเขต การไฟฟ้าเขต 2 ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อยากให้พี่แหม่มได้แบ่งปันว่า ก่อนหน้าที่พี่แหม่มเนี่ยจะมาทำในส่วนของศิวิไล ได้มีโอกาสได้ทำงานประจำใช่ไหมคะพี่แหม่มทำงานประจำอยู่นะคะเป็นผู้บริหารระดับสูงอยู่แล้วอะไรที่เป็นจุดที่ตัดสินใจมาทำศิวิไลคะ
พอถึงอายุ 54 ด้วยความเป็นคนแต่งงานช้า ก็จะมีลูกชายซึ่งยังไม่ได้จบมหาลัย ซึ่งเพื่อนๆตอนนี้มีหลานกันหมดแล้ว เราก็ต้องมานั่งคิดว่า ถ้าเราจบไปเนี่ยลูกยังไม่จบ ถ้าเราเกษียณไปลูกยังไม่จบค่ะ ก็เลยหันมุ่งหน้าเข้ามาดู โลกออนไลน์ ซึ่งปกติแล้วเป็นคนไม่ใช้โทรศัพท์แบบ สมาร์ทโฟน ไม่ชอบแบบอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว อยากจะเห็นค่ะว่าเด็กวัยรุ่นที่มันขึ้นมา เด็กวัยรุ่นเนี่ยที่เขาขึ้นมาแล้วมันได้เงินเป็นล้านเป็นล้านล้านอยู่ในออนไลน์เนี่ยเขาทำกันยังไง อันนี้นะคะคือจุดประกายตรงนี้ด้วย แล้วก็มองว่า เฮ้ยเด็กมันยังทำได้วะ เราก็54ร้อน54ฝน54หนาวทำไมเราจะทำไม่ได้ นะก็เลยตัดสินใจเข้ามาดูใน Facebook ต้องขอบคุณออนไลน์ Facebook แหล่งแรกเลยนะคะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ต้องตัดสินใจเพราะว่าลูกด้วยนะคะค่ะ แล้วเขาไม่ได้ แบบเป็นเด็กปกติด้วยค่ะ เขาเป็นโรคเกล็ดเลือดไม่แข็งตัว เลือดออกไม่หยุด นะ ซึ่ง ไอประกันชีวิตอะไรไม่รับเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำประกันชีวิตเขาบอกเลยบอกว่า ถ้าเข้าโรงพยาบาลก็คือเลือดออก ก็คือมาจากการเลือดออก ก็เลยต้องตัดสินใจลุกขึ้นมา
ค่ะ
แล้วต้องการให้พิสูจน์ให้เขาเห็นด้วยค่ะ เพราะเขาก็จับด้านออนไลน์ใช่ไหมคะ เขาก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่ชอบซื้อของอยู่แล้ว เราก็เลยมองว่าเฮ้ยเราต้องมาพิสูจน์ให้เขาเห็น นะไม่มีส่วนให้เขาเห็นด้วย เพื่อให้เขาค่ะเดินมาอีกทางหนึ่งนะคะเพราะว่างานประจำน่ะก็เป็นอีกทางหนึ่งอันนี้นะคะคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะถ้าเราจะเดินหน้ามาดูตั้งแต่ทำธุรกิจมานะคะค่ะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็ที่รู้จักกับแม่เล็กนะคะค่ะก็คือธุรกิจของสินค้าขายของอย่างนี้แหละค่ะนะคะค่ะแต่คราวนี้ เราก็ได้แต่ขายเราได้แต่แค่ขยายนะคะค่ะก็ไม่ได้อะไรนะคะแล้วพอสุดท้ายค่ะวันที่แม่เล็กนะคะส่งเข้ามา แผนโมเดล นะก็เข้าไปดู พอเข้าไปดูปุ๊บนะไม่รู้หรอกค่ะว่าใครเป็นคนไทยทำหรือไม่รู้อะไรสักอย่างค่ะแต่เห็นโมเดลของแผนธุรกิจแล้ว มองได้เลยค่ะว่า เฮ้ยมันเป็นสินค้าที่ซื้อขายในชีวิตประจำวันแล้วก็ เราสามารถเปิดร้านได้ เราสามารถเอาไปขายได้ เราสามารถชวนคนมาช็อปได้ ก็เลยตัดสินใจสมัครนะตัดสินใจสมัครแล้วก็ลุยข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้คิดนะคะค่ะแผนธุรกิจนี้สั้นง่ายสบายรวยและยั่งยืนค่ะพี่แหม่มยืนยันเลย
ปรบมือหน่อยค่ะ <laughs> คือพี่แหม่มเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์ธุรกิจเก่งมาก อยากให้พี่แหม่มบอกสัก point หนึ่งที่แบบว่า มันต่างจากที่อื่นทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นงานประจำทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าการที่พี่แหม่มเคยทำมาเนี่ย อะไรที่มันต่างมากๆ แล้วแบบเฮ้ยนี่แหละคือ value ที่ทุกคนควรจะมาทำกัน
คือมันต่างตรงที่ว่า1เป็นของคนไทย2ค่ะ ระบบสมดุลอย่างท่านประธานบอกก็คือมีทั้งซื้อมีทั้งขายอยู่ในตัวเดียวกัน
ค่ะ
ท่านั้นค่ะถ้าวงจรการซื้อการขายอยู่ในสมดุลแบบนี้ยังไงก็รอดค่ะ
ค่ะ
ถ้าเซ็นทรัล เดอะมอลล์โลตัสแมคโครทั้งหลายไม่ยุบ เราไม่ยุบค่ะ
ค่ะนะคะโอเคเรียกว่าเป็นธุรกิจที่มีกินมีใช้ตลอดนะใช่สิ่งที่อาจารย์เห็นกับพี่แหม่มก็คือว่าตอนนี้นอกจากพี่แหม่มลงตัดสินใจมาทำตัวศิวิไลมอลล์นอกจากจะได้รายได้มีความมั่นคงมีรายได้เพิ่มอีกทางนึงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันแบบมหัศจรรย์แล้วก็เป็นความสุขมากๆที่แบบพวกเราเห็นพี่แหม่มทุกครั้งเนี่ยเราเห็นพี่แหม่มมีความสุขมากกับการที่ได้ทำเพื่อลูกนะคะทีนี้ในทริปที่ผ่านมาเนี่ยอยากให้พี่แหม่มแชร์ว่าคือพี่แหม่มทำมาหลายๆอย่างเนี่ยพี่แหม่มได้มีโอกาสไปต่างประเทศไหมแล้วได้มีโอกาสไปกับลูกไปกับครอบครัวแบบเนี้ยที่ไปแบบฟรีๆหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะคืออยากจะขอฝากนะคะว่าธุรกิจนี้นะคะค่ะ บอกเลยค่ะตั้งแต่ทำกันมาเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ไปต่างประเทศ แล้วไม่เคยคิดด้วยว่าจะได้พาลูกไป เพราะว่า รายได้กับรายจ่ายของเราอะค่ะมันก็จะคุ้มครองพอกันถูกไหมคะแต่วันนี้ค่ะมันเป็นความมหัศจรรย์เป็นความที่ตื่นเต้นและดีใจมากค่ะวันแรกที่ขึ้น one star ได้ไปจันทบุรี นะคะค่ะวันพอเดือนพอถัดไปค่ะขึ้น two star นะคะค่ะแล้วพอเป็น three star นะคะได้ไปภูเก็ตนะคะค่ะพอเสร็จแล้วค่ะ พอเราทำไปเรื่อยๆเราได้ขึ้น four star ตัดสินใจไปฮ่องกงเลยเนี่ยลูกชาย2คนเนี่ยค่ะได้เข้ามาขึ้นไปฮ่องกงเนี่ยโดยใช้ voucher ค่ะ
ว้าวนะเราก็ว้าวมากๆเลยนะคะ
94,000 บาท ค่ะค่ะ แล้วก็ยังมี voucher เหลืออยู่ voucher ที่เหลืออยู่เอาไว้ซื้อของที่อยู่ในศิวิไล วันนี้ค่ะเราอยากให้ศิวิไลเจริญเติบโตเราอยากให้ศิวิไลเดินหน้านะคะต้องซื้อของในศิวิไลโดยใช้กระเป๋า voucher นะคะกระเป๋า
นะคะ
pocket เราลงมือทำอยู่แล้วเราสามารถเอาไปใช้จ่ายในรายจ่ายอื่นๆได้อันนี้คือความโชคดี
สุดยอดมากๆเลยนะคะคำถามสุดท้ายค่ะพี่แหม่มเนี่ยอยู่ในส่วนของราชการรัฐวิสาหกิจ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กำลังจะเกษียณในอีก2ปีข้างหน้าใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะค่ะ
คะ พี่แหม่มลองอยากให้พี่แหม่มแบ่งปันมุมมองความคิดไปยังคนที่กำลังเกษียณหรือวางแผนเกษียณน่ะ ทำไมเขาถึงควรจะสร้างหลักฐานหรือสร้างมรดกหรือทำไมต้องทำศิวิไลคะ
คือเกษียณอายุนะคะอย่างเช่นของข้าราชการน่ะเขาก็จะได้ บำนาญใช่ไหมคะแต่สำหรับพี่แหม่มเนี่ยคือจะได้บำเหน็จพอเรารับมาปุ๊บเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่มีการลงทุนหรือเราไม่มีอาชีพอะไรเนี่ยเราจะไม่ได้รับรายเดือนอีกต่อไปนะคะค่ะซึ่ง
ก็อาจจะหมดไปได้ใช่ไหมคะ
เจ้าจะหมดไป
ค่ะ
ซึ่งเราก็มองว่า เฮ้ยไม่ได้แล้วแล้วลูกเราก็ยังเล็กอยู่ยังเรียนไม่จบ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรให้สร้างให้เขามีรายได้สร้างให้เขามีได้รับต่อจากเราอะค่ะนะคะได้รับต่อจากเราโดยไม่ต้องทำงานซึ่งพี่แหม่มเป็นคนบอกเลยค่ะว่าขี้เกียจแต่อยากได้ตังค์ แล้วเลยชอบทำอะไรที่มันง่ายๆแล้วก็ได้ตังค์ซึ่งศิวิไลนี้พี่แหม่มยืนยันเลยนะคะว่าง่ายแต่ทรงพลังค่ะ